ช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองเซลาซันควีริโก จังหวัดอังโคนาประเทศอิตาลี ตอนนั้นฉันยังเด็กและซุกซน ฉันหนีแม่ออกมาเที่ยวเล่นนอกบ้านอยู่บ่อยครั้ง แล้ววันหนึ่ง ฉันก็หลงเข้าไปในคฤหาสน์ที่รกร้างหลังหนึ่ง ตอนนั้นฉันพอรู้เรื่องราวของคฤหาสน์หลังนี้จากแม่ของฉันว่า มันเคยเป็นที่อยู่อาศัยของท่านคาวาเลมานีในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง และแม่ยังเคยบอกกับฉันอีกว่าคฤหาสน์หลังนี้มันต้องคำสาปห้ามฉันเข้ามาเล่นโดยเด็ดขาด แต่ด้วยความหัวดื้อของฉันไม่มีใครเกิน ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ฉันจึงเดินไปสำรวจทั่วทั้งบ้าน บรรยากาศที่นี่มันดูน่ากลัวน่าขนลุกจริงๆ ฉันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนไปถึงโบสถ์เล็กๆของบ้าน ฉันก็พบกับรูปถ่ายคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งตั้งอยู่กลางโบสถ์ ซึ่งทั้งสองสวมใส่ชุดสมัยต้นศตวรรษ
สวยจังเลย
ฉันเห็นว่ามันดูสวยและแปลกตาดี ก็เลยฉกฉวยออกกลับบ้านไปด้วยโดยไม่คิดอะไร เพราะคิดว่าคงไม่มีเจ้าของ
แม่คะ กลับมาแล้ว
ไปดื้อที่ไหนมาล่ะ แถวๆนี้แหละค่ะ แล้วในคืนนั้น ฉันก็ฝันร้าย ฉันฝันเห็นเจ้าสาวในรูปภาพมานอนอยู่ข้างๆฉัน
เอาของที่ขโมยมาไปคืนซะ
และกระซิบบอกฉันที่ข้างหูว่า
ไม่งั้นเธอจะได้รับความโชคร้ายอย่างแสนสาหัส เอาของที่ขโมยมาไปคืนซะ ไม่งั้นเธอจะได้รับความโชคร้ายอย่างแสนสาหัส เอาของที่ขโมยมาไปคืนซะ
เจ้าสาวในฝัน
ไม่งั้นเธอจะได้รับความโชคร้ายอย่างแสนสาหัสเอาของที่ขโมยมาไปคืนซะ
บอกกับฉันซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว และฉันก็กลัวเป็นอย่างมาก
ไม่งั้นเธอจะได้รับความโชคร้ายอย่างแสนสาหัส
ฉันพยายามกรีดร้องแต่ก็เหมือนมันดังอยู่แค่ในลำคอ
เอาของที่ขโมยมาไปคืนซะ ไม่งั้นเธอจะได้รับความโชคร้ายอย่างแสนสาหัส
จนในที่สุด ฉันก็สะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นนั่ง สิ่งแรกที่ฉันเห็นก็คือแม่ของฉันที่ยืนหน้าซีดเผือดอยู่ตรงประตู แม่เล่าให้ฉันฟังว่า แม่ได้ยินเสียงร้องครวญครางของฉัน ก็เลยเปิดประตูเข้าไปดู แต่สิ่งที่แม่เจอคือ ผู้หญิงในชุดสีขาวกำลังกระซิบอะไรบางอย่างที่ข้างหูฉัน ก่อนจะหายวับไป ฉันกลัวมาก จึงสารภาพเรื่องที่ฉันขโมยรูปภาพมาจากคฤหาสน์หลังนั้นให้แม่ฟัง แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าที่นั่นต้องคำสาป หนูขอโทษ แม่โกรธมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม่ก็ยอมให้ฉันไปนอนด้วยในคืนนั้น และพอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น แม่ก็พาฉันเอารูปภาพกลับไปคืนที่เดิม และฉันก็ไม่เคยหวนกลับไปที่คฤหาสน์หลังนั้นอีกเลย
เคหสถานอันเป็นตำนานหลอนแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเมืองแซราซันควิริโก เขตจังหวัดอังโคนาประเทศอิตาลี มันถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะที่ท่านเขาวาเรมานีเจ้าของบ้านกำลังจัดงานเลี้ยงเล็กๆกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆทหารนาซีกลุ่มหนึ่งก็บุกเข้ามาและกราดยิงผู้คนในงานเลี้ยงฆ่าชีวิตผู้คนไปเกือบยี่สิบราย แต่ก่อนที่ท่านเขาวาเรมานีจะหมดลมหายใจสุดท้าย ท่านก็ได้ลั่นสัจจะวาจาออกมาว่าจะอยู่ปกป้องบ้านหลังนี้ของท่านตลอดไปไม่ให้ใครมาย่ำยี หลังจากนั้นเป็นต้นมา อาถรรพ์ของคฤหาสน์หลังนี้ก็เริ่มต้นขึ้น จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ